คุณพึ่ง
งั้นดิฉันขอลาออก
แล้วถ้าคิดว่าหางานดีๆแบบนี้ได้ที่ไหนนะก็เชิญ
ไปชมแก้งานให้
เชิญครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นี่คุณชมที่คุณอ้อยแนะนำมาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เออเชิญเชิญนั่งก่อนครับ
ขอบคุณค่ะ
เออพร้อมเริ่มงานเลยใช่ไหมครับ
พร้อมค่ะ ยังไงชมฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ครับ
ขอโทษนะคะ คุณโบ๊ท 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 คุณโบ๊ท
ตกใจหมดเลยครับ เรียกเบาๆก็ได้
พอดีมีเอกสารด่วนให้เซ็นนะคะ
อ๋อ ได้ครับ เออ คุณพึ่ง นี่คุณชมพู่ พนักงานใหม่เรา ผมหามาให้ช่วยคุณนะครับ ยังไงฝากน้องเขาด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตามพี่มาค่ะ ชม งานที่พี่ให้ลองทำมาได้หรือยัง
ค่ะ แป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ยชม ขยันทำงานให้มันเหมือนขยันแต่งหน้าหน่อยนะ เร็วๆ พี่รออยู่
แหมพี่พึ่ง ถ้าหน้าไม่สวยแล้วงานจะออกมาดีได้ไง
โอ้ยมันเกี่ยวกันตรงไหนเนี่ย อ้าวรีบๆทำเข้า เดี๋ยวคุณโบ๊ทตามงานงานไม่เสร็จพี่จะโดนว่า
จ้ะ
เชิญ
มีอะไรเหรอคะคุณโบ๊ท
นี่คุณทำงานมาตั้งนานแล้วยังทำผิดอยู่อีกเหรอ นี่ถ้าผมไม่ตรวจเนี่ยบริษัทจะเสียหายเท่าไหร่ ทำไมเดี๋ยวนี้ทำงานแย่ลงทุกวันทุกวัน
เดี๋ยวนะคะ เอ๊ะงานนี้คุณโบ๊ทให้น้องชมทำไม่ใช่เหรอคะ
เออ แต่คุณก็ต้องเป็นคนตรวจให้เขา เขาเป็นคนใหม่จะรู้อะไร
แต่ว่าน้องชม
ไม่ต้องโยนความผิดให้คนอื่นเลยนะ ไป รีบๆไปแก้งาน แล้วเรียกชมมาพบผมด้วย
ได้ค่ะ
เชิญครับ
มีอะไรเหรอคะคุณโบ๊ท หน้าหงุดหงิดเชียว ชมทำงานผิดพลาดหรือเปล่าคะ
ก็คุณทำงานพลาดอีกแล้วอะทำงานพลาดแบบเนี้ยมันไม่ดีนะ บริษัทมันจะเสียหาย
แหม ใจเย็นก่อนสิคะคุณโบ๊ทเรื่องแค่เนี้ยมันแก้ไขกันได้
โอเคครับ อย่าให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกนะครับ เออ คุณกลับไปแก้งานได้แล้วครับ
เดี๋ยวชมจะรีบแก้งานให้นะคะ
ครับ
ผู้ชายก็แค่เนี้ย
คุณพึ่ง อีกแล้วนะครับคุณพึ่ง เมื่อเช้าก็ทำงานผิดพลาด ตรวจงานไม่รอบคอบ คราวนี้ไม่โชคดีเหมือนคราวที่แล้วนะ ลูกค้าแคนเซิลงานหมดแล้วเนี่ย แล้วทีนี้ทำไง
เออ แต่งานนี้ คุณโบ๊ทให้น้องชมทำไม่ใช่เหรอคะ ก็คุณโบ๊ทบอกว่าน้องชมทำได้
มันก็ใช่ แต่ว่าเขาเป็นลูกน้องคุณนะ คุณก็ต้องคอยถามไถ่สิ ไม่ใช่ปล่อยปละละเลยแบบนี้
สรุปว่าพึ่งผิดใช่ไหมคะ จะบอกอะไรให้นะ ลูกน้องที่มีแต่แต่งหน้าทั้งวัน มาสายกลับก่อน สอนงานก็ไม่เคยสนใจ ถ้ามีลูกน้องแบบนี้ไม่มีดีกว่า ถ้าจะให้พึ่งรับผิดชอบงานทุกอย่างที่ชมทำพึ่งคิดว่าพึ่งทำไม่ได้หรอกค่ะ
ถ้าทำไม่ได้ก็ออกไป
งั้นดิฉันขอลาออก
แล้วถ้าคิดว่าหางานดีๆแบบนี้ได้ที่ไหนนะ ก็เชิญ
ใจเย็นก่อนนะคะคุณโบ๊ทเดี๋ยวชมแก้งานให้
ขอบใจคุณมากนะชม
ค่ะ
ยังไงฝากด้วยนะ
งานแค่เนี้ยสบายมากค่ะ
อืม ฮัลโหล คุณชมพู่ มาหาผมที่ห้องหน่อย เชิญ
เรียกชมมามีอะไรเหรอคะ
งานที่ผมไม่ทำยังไม่เสร็จอีกเหรอ
ยังไม่เสร็จเลยค่ะ งง ไม่มีใครสอน ไม่เข้าใจ ทำไม่เป็น
ผมสอนคุณไปตั้งเท่าไหร่แล้วทำไมคุณไม่จำ เป็นอย่างที่คุณเพิ่งบอกจริงๆด้วย
เขาบอกอะไรเหรอคะ
เขาบอกว่าวันๆคุณสวยอย่างเดียวอ่ะทำงานไม่ดีไม่รอบคอบ
ถ้าพี่พึ่งเขาทำงานดีอ่ะก็ตามกลับมาสิคะ แต่เอ๊ะ ได้ข่าวว่าพี่พึ่งเขาเนี่ยได้งานใหม่แล้วบริษัทใหญ่โตดีกว่าที่นี่ตั้งเยอะ คงจะกลับมาหรอกนะ ส่วนชม วันนี้ก็ได้เงินเดือนแล้ว งานที่ใหม่ก็ได้แล้ว ถือว่าเจอกันวันสุดท้ายแล้วกันนะคะคุณโบ๊ท รู้จักชมพู่น้อยไปซะแล้ว
เฮ้ย มีหน้าเห็นในความสวยเลยแล้ว โทรหาคุณพึ่งให้กลับมาช่วยงานดีกว่า หลับสิ
สวัสดีค่ะ
เอ่อคุณพึ่งผมว่าคุณพึ่งกลับมาช่วยงานผมดีกว่าครับ เอ่อผมว่าผมทำงานคนเดียวไม่ได้ครับผมและอีกอย่างหนึ่งคุณรู้งานที่บริษัทหมดเลยครับกลับมาช่วยงานผมนะครับ
ทำไมล่ะคะ ฟังแล้วดูเหมือนเพิ่งจะมีค่าขึ้นมาทันทีเลยนะคะ แต่คงไม่ทันแล้วล่ะค่ะ บริษัทของคุณ คุณก็แก้ไขปัญหาเอาเองละกัน ชอบนักไม่ใช่เหรอ ขาวๆสวยๆฉอเลาะไปวันๆ แต่ทำงานไม่เป็น สมน้ำหน้าไอ้บอสหน้าหม้อ
ค่าของคนอยู่ที่ผลงานไม่ได้อยู่ที่รูปลักษณ์ภายนอกจงคิดพิจารณาตัดสินคนจากผลงานนะครับ